รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อ๋อมวันนี้เนี่ยพี่จะพาเราไปเที่ยวประเทศจีน
ค่ะ อืม
อ๋อมเห็นกำแพงเมืองจีนเปล่า
โอ้โห ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะพี่โจ้
ถูกต้องแล้วครับอ๋อมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะที่นี่คือห้องเรียนของนักเรียนชั้นป ห้า เออซึ่งแต่ละห้องเรียนอ่ะก็จะมีแต่ละประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นประเทศอินเดียประเทศกัมพูชา
อ๋อ เมื่อกี้เนี่ยอ๋อมเห็น คิว อาร์ code ด้วยนะคะ
ใช่พี่ไปลองมาแล้วเหมือนจะทำให้น้องๆเนี่ยได้เห็นกับแหล่งเรียนรู้ใหม่ๆน้องๆก็จะได้เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นไงแต่ตอนนี้พี่จะชวนเรากลับมาประเทศไทยก่อนไปเปิดรายการกันก่อน
ดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปีห้านะครับปีนี้เรายังคงตามหาเด็กดีเด็กเก่งเด็กที่มีคุณธรรมและความซื่อสัตย์ครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนเช่นเดิมครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระและความสนุกมากมายค่ะ และวันนี้นะคะเราสองคนค่ะ ก็มาอยู่กันที่โรงเรียนวัดชีผ้าขาวประชานุเคราะห์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เราจะมาตามหาเด็กดี เด็กที่มีความซื่อสัตย์ที่จะมาเป็นยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นเองนะครับผมอย่างแรกครับอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทนและผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนบริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมครับ
และวันนี้นะคะ รายการของเราค่ะจะมีสาระและความสนุกอะไรบ้างไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ได้ชมตัวอย่างกันไปแล้วนะคะพี่โจรับรองเลยค่ะว่าได้ทั้งสาระและความสนุกตลอดทั้งรายการค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราไปฟังท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนเล่าถึงการปลูกฝังเด็กๆ ให้เป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์กันก่อนเลยค่ะ
เอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดชีผ้าขาวประชานุเคราะห์ของเรานะคะ น้อมวิถีพุทธ โน้มวิถีธรรม นำวิถีไทยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะกับการที่เราจะสร้างให้เด็กเป็นคนดีมีคุณธรรมผอ.ก็เอามาถ่ายทอดให้ออกมาเป็นสามสอเพื่อหนึ่งสอสุดท้ายนะคะสอที่หนึ่งก็คือสอของการสื่อสารสอที่สองก็คือสอสร้างเสริมสอที่สามก็คือสอของการสั่งสม และก็สอสุดท้ายก็คือสอการสร้างสุขสร้างความสำเร็จให้กับตัวนักเรียน ชุมชน และก็สังคมพ่อแม่ น้องพลอยประภัสสรเหรอคะ เป็นเด็กที่มีความร่าเริงมากนะคะ จะพูดเก่งพูดฉะฉาน แล้วก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต ความน่ารักของน้องก็คือขยัน ตั้งใจเรียน เอาใจใส่การเรียนดีค่ะ เป็นคนดีคนหนึ่งเลยทีเดียวละค่ะ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้ถึงช่วงของเด็กดีเพื่อชาติกันแล้วครับเป็นช่วงที่เราจะไปพูดคุยกับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองครับ
พี่โจ้พี่โจ้น้องจะเริ่มแล้ว
บทพฤกษภกาสร พฤกษภกาสรอีกุญชรอันปรุดปรงโททนเสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ ในโลกา
โอ้โห น้องพลอยท่องบทอาขยานเก่งมากๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่โจค่ะนี่แหละค่ะพี่โจยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ไปประกวดท่องอาขยานมาก็ได้รางวัลด้วยค่ะ ใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองนะคะ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆอย่างนี้เดี๋ยวผมขอตัวน้องพลอยไปพูดคุยหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ครับขอบคุณคุณครูนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่วันนี้ให้พี่สองคนมาเรียนในห้องด้วยนะครับขอบคุณครับไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาคุยกันอ่าแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องพลอยนะครับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว
ค่ะ
Little Hero ของเรานั่นเองครับก่อนอื่นเลยให้น้องพลอยแนะนำตัวให้พวกพี่แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลอยประภัสสร อุทัยหอม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ค่ะน้องพลอยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็ได้เห็นความสามารถของน้องพลอยแล้วนะคะ
ใช่
ท่องอาขยานเก่งมากไพเราะมากด้วยนะคะ คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้รางวัลมานะคะ
อ่า
แต่ว่าการที่จะท่องอาขยานเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ความจำดีด้วยใช่ไหมแล้วก็ต้องจำได้ด้วย แล้วอย่างนี้เนี่ยน้องพลอยมีเทคนิคยังไงคะให้ตัวเองเนี่ยจำได้
ท่องหลายๆรอบและถ้าผิดตรงไหนก็จำไว้ค่ะ
แสดงว่าการท่องอาขยานเนี่ยหนึ่งเลยมันต้องมีวินัย
ค่ะ
แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างนี้เนี่ยน้องพลอยก็ต้องชอบวิชาภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะได้ท่องบทอาขยานและฝึกจำวรรณยุกต์อะไรแบบนี้ค่ะ
ถามเรื่องกิจกรรมอย่างอื่นบ้าง เพราะว่าเห็นว่าชอบท่องอาขยานแล้ว ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นที่น้องพลอยชอบไหมคะ
ปั้นดินน้ำมันค่ะ จะได้ฝึกสมาธิไปด้วยค่ะ
อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเคล็ดลับก็ได้นะคะพี่โจทำให้น้องพลอยเนี่ยมีความจำที่ดีแล้วก็จำอะไรได้แม่นนะคะ
ชอบปั้นดินน้ำมันแล้วคุณครูเขาบอกว่าเราชอบเล่นกีฬาเหมือนผู้ชายชอบเล่นกีฬาอะไรครับ
กีฬาฟุตบอลค่ะ
ทำไมถึงชอบเล่นฟุตบอลครับ
เจอพี่ของหนูทำเตะก็ลองเตะสนุกด้วยค่ะ และไปไปมาๆก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
คือยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราเนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่มีจิตอาสาใช่ไหมคะแล้วก็ได้ยินมาด้วยว่าน้องพลอยเนี่ยมีจิตอาสา น้องพลอยเคยทำงานจิตอาสาอะไรมาบ้างคะ
ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยกวาดเก็บขยะค่ะ
น้องพลอยครับโตขึ้นน้องพลอยอยากเป็นอะไรครับ
หมอค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นหมอครับ
จะได้รักษาพ่อแม่ค่ะ แล้วก็ผู้อื่นค่ะ
เราอยากรู้มากๆเลยนะคะว่าในความคิดของยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้เนี่ยน้องพลอยเนี่ยคิดว่าเด็กดีและมีความซื่อสัตย์ต้องเป็นยังไงคะ
มีวินัยต่อสังคมค่ะ และช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นทั้งคนดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์มันจะดีต่อตัวเรายังไงครับ
มีผู้อื่นรักใคร่เอ็นดูเราค่ะ
อันนั้นก็คือเป็นผลดีต่อตัวเราใช่ไหมคะแล้วน้องพลอยเนี่ยคิดว่าถ้าทั้งประเทศของเรามีแต่คนดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
ครับ
น่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
สุดท้ายเลยครับน้องพลอยอยากจะฝากอะไรถึงคนไม่ดีและคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์ไหมครับ
ปรับปรุงตัวเองและประเทศชาติจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
สุดยอดมากๆเลยครับและนี่ก็คือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรานั่นเองครับยังไงวันนี้ครับต้องขอบคุณนะครับน้องพลอยที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนครับทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องพลอยไปเลยครับ
เย้
และประกาศนียบัตรค่ะ หน้าที่ของน้องพลอยนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะในวันนี้น้องพลอยจะชวนเราไปทำกิจกรรมความดีกันแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นนะคะต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
น้องๆจากโรงเรียนวัดชีผ้าขาวประชานุเคราะห์จังหวัดสมุทรสาครนะครับจะมาชวนให้เด็กไทยทุกคนหันมาทำความดีและมีความซื่อสัตย์กันครับผ่านเพลงที่มีชื่อว่าความซื่อสัตย์ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดคงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
เร็วช้าหนักเบาในการทำงานควรหมั่นพิจารณาอยู่เสมอว่างานไหนทำก่อนงานไหนทำทีหลังงานไหนต้องจริงจังและงานไหนที่พอควร
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง ใช่แล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับน้องๆจะมาชวนพวกเราสองคนครับไปทำกิจกรรมความดีกันครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นต้องถามคุณครูผู้นำกิจกรรมของเราครับครูกฤษณะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับ กิจกรรมความดีของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
อ่าก็คือกิจกรรมอ่าสาธารณะนะครับ โดยเราจะไปทำความสะอาดอ่าเครื่องออกกำลังกายในชุมชนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณรอบๆชุมชนครับผม
ก่อนที่เราจะไปทำความดีกันนะคะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนค่ะ น้องๆพร้อมไหมคะ เสียงดังฟังชัดแบบนี้นะคะ เราไปกันเลยค่ะ
ไปครับ
เห็นน้องๆตั้งใจทำความดีกันแบบนี้นะคะ มาถามตัวแทนของน้องๆกันดีกว่าค่ะว่ามาทำความดีในวันนี้ได้อะไรคะ
หนูดีใจที่ได้มาทำความสะอาด ทำให้คนในชุมชนหันมาเล่นเครื่องออกกำลังกายค่ะ
น้องๆ ก็ทำภารกิจกันแบบโอ้โหตั้งอกตั้งใจกันมากๆเลยนะครับ เชื่อว่าการทำความดีในวันนี้เนี่ยจะทำให้น้องๆนะครับได้รู้จักการเสียสละเพื่อชุมชน และทำให้ชุมชนของตัวเองเนี่ยสะอาดและก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โจวันนี้เนี่ยน้องๆทุกคนเป็นเด็กดีกันมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูค่ะที่พาพวกเราแล้วก็น้องๆมาทำความดีกันในวันนี้ค่ะ
พอเห็นน้องๆนะครับเป็นทั้งเด็กดีแล้วก็น่ารักกันแบบนี้นะครับทางรายการขอมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ครับให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนวัดชีผ้าขาวประชานุเคราะห์จังหวัดสมุทรสาครเพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์ครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้
เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้น้องๆจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขยะการลดปริมาณขยะเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
และวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณมนตรีเงินดีจากบริษัท Green Style จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องๆก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาให้ความรู้กับน้องๆกันเลยค่ะ
ครับ สาม อาร์ ครับ ก็คืออันแรกก็คือลดการใช้หรือ reduce ครับ ส่วนอันที่สองเป็น reuse อันที่สามเป็น อ่ะให้เลือกแค่สามตัวนี้ครับ ระหว่าง reduce reuse recycle น้องคิดว่า re อันไหนดีที่สุด ลดการใช้หรือ reduce ครับ ลดการใช้คืออะไร ไม่สร้างขยะแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดขยะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อันต่อไปคือ reuse อะไรก็ตามครับ เราเอากลับมาใช้ใหม่ครับ อย่างเช่น ขวดพลาสติก เอาไปกรอกน้ำดื่มใหม่ กระดาษใช่ไหมครับ เอามาจากเดิมเราเขียนเกือบหมดแล้ว เราก็เอาสามารถจะกลับมาใช้ใหม่ได้ ประดิษฐ์ได้แล้ว เอามาประดิษฐ์ เอามาใช้ก่อนให้คุ้มค่า แล้วค่อย ทิ้งนะครับ บางทีอาจจะไม่ต้องทิ้งด้วยซ้ำ รีไซเคิลครับ อะไรก็ตามที่จะทิ้ง แต่เราสามารถเอาไปขายแล้วไปไปสร้างเป็นเงินให้เรากลับมาสู่เราได้ อันนี้คือรีไซเคิล หรือไปสร้างมูลค่าได้ครับ เอาไปผ่านกระบวนการในโรงงานแล้วเอากลับมาเป็นงานให้เราใหม่อีกชิ้นหนึ่งได้นะครับ วันนี้จะชวนน้องๆครับทำ สิ่งประดิษฐ์น่ารักน่ารักครับ จากกล่องลังนะครับ
สำหรับกระดาษโน้ตจากกระดาษลังเหลือทิ้งที่จะมาชวนน้องๆประดิษฐ์กันในวันนี้ อุปกรณ์ก็จะมีกล่องกระดาษเหลือทิ้ง กระดาษสีหรือกระดาษห่อของขวัญเหลือทิ้ง กรรไกร กาว และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีการทำก็คือนำกล่องกระดาษเหลือทิ้งมาตัดตามขนาดที่ต้องการ ติดกระดาษสีหรือกระดาษห่อของขวัญเหลือทิ้งและตกแต่งด้วยอุปกรณ์ต่างๆ เพียงเท่านี้ก็จะได้กระดาษโน้ตจากกระดาษลังเหลือทิ้ง เก๋ๆกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราลองไปดูฝีมือของน้องๆกันบ้างดีกว่าค่ะ
แล้ววันนี้นะครับน้องๆก็ได้รับความรู้นะครับทั้งเรื่องของขยะ แล้วก็การลดปริมาณขยะต่างๆนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชนของตัวเองครับสุดท้ายนี้ครับอยากจะรบกวนให้พี่มนตรีครับช่วยสรุปให้น้องๆฟังอีกสักครั้งครับว่าน้องๆได้รับความรู้อะไรบ้างครับ
น้องๆ วันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะ การแยกขยะ ซึ่งน้องๆ สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ โดยที่น้องๆอะครับ ก่อนที่จะทิ้งขยะหนึ่งชิ้นเนี่ย สามารถที่จะเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม หรือว่าเอาไปขาย หรือจะเอาไปทำยังไงก่อนที่จะทิ้งลงถังขยะ ซึ่งจะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะให้กับทั้งชุมชน แล้วก็ประเทศชาติได้ด้วยครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้องๆก็ได้รับความรู้ไปมากมายเลยนะคะ ซึ่งการจัดการขยะก็ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราทุกคนต้องช่วยกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณมนตรีมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่
ยินดี
ครับ
ะ
ครับ
ยินดีครับ
และในช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะครับบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชนนะครับได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะที่ถูกต้องครับเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ
ช่วงปริศนาเด็กดีซื่อสัตย์
โอเคครับได้เวลาของความสนุกสุดสร้างสรรค์กันแล้วนะครับซึ่งช่วงนี้เราจะมาชวนน้องๆเล่นเกมสนุกๆกันครับโดยเกมของเราเนี่ยจะได้ความรู้ทั้งเรื่องของคุณธรรมและความซื่อสัตย์ครับกับเกมที่มีชื่อว่าปริศนาเด็กดีซื่อสัตย์ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำสุภาษิตที่เกี่ยวกับความดี ความซื่อสัตย์ โดยถามว่าภาพนี้คือสุภาษิตใด เราจะให้แต่ละทีมต่อแถวนำป้ายวงกลมที่เป็นโลโก้สหพัฒน์ไปแปะคำตอบที่ถูกต้องตามภาพ หนึ่งคนต่อหนึ่งป้าย จนครบห้าคน ทีมไหนแปะได้ครบและถูกต้องมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
โอเคครับหลังจากที่เราได้ครับชมกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนจะแข่งขันครับต้องเช็คความพร้อมของผู้เข้าแข่งขันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นที่ขวามือของผมครับ ผู้เข้าแข่งขันสีแดงพร้อมไหมครับ เยี่ยมมากกองเชียร์สีแดงพร้อมไหมครับ เออสุดยอด
อ่ะมาดูฝั่งสีชมพูกันบ้างนะคะ ผู้เข้าแข่งขันทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ กองเชียร์สีชมพูพร้อมไหมคะ
อ่าสุดยอดเลยนะครับถ้าพร้อมแบบนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสีแดงและสีชมพูเชิญเข้าประจำที่ครับเดินไปเลย ฟังเสียงนกหวีดจากพี่นะครับถ้าพร้อมแล้ว เร็ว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  มาเร็วเร็ว มาเร็ว กลับไป และทีมที่ชนะนะครับก็คือทีมสีชมพูนั่นเองครับมาเก่งมากๆครับผมนี่รับรางวัลใหญ่ไปเลยแต่ทีมสีแดงก็ไม่ต้องเสียใจนะครับรับรางวัลปลอบใจไปครับปรบมือให้สีแดงด้วย เก่งกันมากๆเลยครับส่วนตอนนี้ครับได้เวลาที่เราจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับสำหรับคำแรกครับฝนทั่งให้เป็นเข็มหมายถึงการใช้ความพยายามสุดความสามารถเพื่อให้งานนั้นสำเร็จดังโบราณเนี่ยท่านเปรียบไว้นะครับเช่นการฝนหรือตะไบทั่งซึ่งเป็นแท่งเหล็กใหญ่ให้เล็กลงเท่ากับเข็มหนึ่งเล่มครับ
มะนาวไม่มีน้ำนะคะ ก็หมายความว่าลักษณะการพูดที่ห้วนๆไม่ไพเราะไม่น่าฟังพูดจาแข็งกระด้างไม่มีความนุ่มนวลค่ะ
คำต่อมาครับชุบมือเปิบหมายถึงการฉวยโอกาสเอาผลประโยชน์ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองทั้งที่ตัวเองไม่ได้ลงทุนลงแรงหรือมีส่วนร่วมใดๆทั้งสิ้นครับ
คำต่อมาค่ะสาวไส้ให้กายกินนะคะ ก็หมายความว่าการนำความลับหรือเรื่องไม่ดีของตนเอง ญาติพี่น้องคนรอบข้างไปเล่าให้คนอื่นฟังค่ะ
และคำสุดท้ายครับไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนะครับหมายถึงการอบรมสั่งสอนเด็กให้ประพฤติดีทำได้ง่ายกว่าการอบรมสั่งสอนผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมักจะดื้อแล้วก็ยากต่อการอบรมสั่งสอนเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยทั้งสองทีมเก่งมากๆครับขอเสียงปรบมือให้ด้วย ส่วนช่วงนี้นะครับเราไปฟังนะครับเด็กดีทั่วประเทศร้องเพลงความซื่อสัตย์กันดีกว่าครับใครที่ร้องได้ก็ช่วยร้องตามด้วยนะครับไปชมกันเลยครับ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
การแข่งขันบังคับให้ต้องใช้สมองการแข่งขันคือการที่ทำให้คนเราต้องคิดและตื่นตัวเสมอทำให้เกิดการพัฒนาความสามารถตลอดเวลา
เมนูเด็กดี
ได้เวลาความอร่อยที่น้องๆรอคอยกันแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีครับและช่วงนี้เราก็มีตัวแทนจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนมาร่วมกันทำอาหารให้น้องๆได้รับประทานกันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมนูของเราในวันนี้คือเมนูอะไรคะ
เป็นซื่อสัตย์ราดหน้าผักสีสหายค่ะ
อืมชื่อเมนูของเราในวันนี้น่ากินอีกแล้วนะคะ
ครับ
เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ วันนี้ส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างคะ
ค่ะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์บะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสนะคะ ปลากระป๋องซื่อสัตย์ปลากระป๋องที่อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุแคลเซียมสูงค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีผักสี่สหายค่ะ ก็จะมีแครอท ข้าวโพดอ่อน ถั่วลันเตาหวาน แล้วก็เห็ดหอมค่ะ
ใช่แล้วนะครับนอกจากนี้ครับก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นซอสหอยนางรมโซเดียมต่ำนะครับซอสปรุงรสถั่วเหลืองน้ำตาลอ้อยนะครับซีอิ๊วขาวกระเทียมนะครับแป้งข้าวโพดนะครับแล้วก็น้ำมันมะพร้าวและสุดท้ายครับคือน้ำซุปครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มลงมือเลยไหมคะ
ค่ะ จะเริ่มจากลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์ก่อนค่ะ
ค่ะ
เราจะลวกประมาณสามนาทีนะคะ จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่าทานค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้เส้นบะหมี่ซื่อสัตย์แล้วนะคะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะพักไว้แล้วก็เรามาทำน้ำราดกันนะคะ จะเริ่มจากน้ำมันก่อนเลยนะคะ กระเทียมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กุ้งเลยค่ะ
ค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกแล้วใส่อะไรต่อคะ
ค่ะ เริ่มจากผักสีสหายนะคะ ก็คือแครอทเลยค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ
ค่ะ
ตามด้วยถั่วลันเตาหวานค่ะ
ค่ะ โอ้โห วันนี้อาหารของเราเนี่ยก็จะมีสีสันน่ารับประทานมากๆนะคะ
แล้วก็เห็ดหอมเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้นะคะก็จะผัดให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมด้วยน้ำซุปค่ะ
ค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำตาลอ้อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซอสหอยนางรมโซเดียมต่ำค่ะ ซอสปรุงรสถั่วเหลืองค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราได้เตรียมเส้นซื่อสัตย์ไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะราดน้ำเลยค่ะ
เป็นเมนูที่น่ากินมากๆนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารนะคะ มีผักหลายชนิด แล้วก็ยังมีสีสันน่ารับประทานอีกด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ตัวโตๆนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูซื่อสัตย์ราดหน้าผักสี่สหายครับแค่นี้ก็เป็นเมนูที่อร่อยได้โดยไม่ใส่ผงชูรสครับ
และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
น้องๆ คะ เมนูซื่อสัตย์ราดหน้าผักสี่สหายของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
แล้ววันนี้นะครับก็ได้เห็นน้องๆจากโรงเรียนวัดชีผ้าขาวประชานุเคราะห์จังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นทั้งเด็กเก่งและเด็กดีแบบนี้เนี่ยก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆครับพวกเราเลยอยากขอมอบความสุขกลับคืนให้กับน้องๆครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนและอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลระดับโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆนะครับมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายครับเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงและของทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
แล้วโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่รายการของเรานะคะ ได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี ห้า สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหนและน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไรต้องติดตามให้ได้นะครับพวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้